อ้าว มา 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 บาดนี้ ตกแฮงๆ ตกคักๆ โลด ตกเลย ตกเลย จะได้ตัดสินใจถูก มันแฮ่งสิหว่านข้าวมื้ออื่น ฟ้าวตกมา อย่ารอช้า มาเลย เบิ่งค่ะพี่น้อง ครึ้มฝน แหล่มาล่ะพุ้น สาวแหล่มาแล้ว สาวแหล่ สาวแหล่มาแล้ว มาแล้ว สาวแหล่อินเตอร์ ตกมาเลย ตกมาเลย ฟ้าวๆ ตกมา ลมแฮงแล้วพี่น้อง สิตกหรือบ่ตก ถ้าลุ้นเบิ่ง ถ้าแนวนี้บ่เป็นตาเหลือนะ จั่งใดก็ตกคักๆ แหล่มา แหล่มา พู้น ทางพู้นแฮงมืดแฮง โอ้ย นี่นาพ่อใหญ่นก ตกมาโลด ตกมาโลด เฮ็ดบุญบั้งไฟหลายบ่ คือฝนตก มาแล้วบ่เสียงฝน ฮ้องมาแล้วบัดนี้ ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว ไม่ต้องว่า